การพิมพ์ภาพ คือการประทับรอยแม่พิมพ์ลงบนพื้นที่ราบ ซึ่งทำได้หลายวิธี เช่น กด ถู ฝน แม่พิมพ์ธรรมชาติ ได้แก่ส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ ของพืช และของสัตว์ เช่น นิ้วมือ ใบไม้ เปลือกหอย แม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ วัสดุต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์ เช่น แม่พิมพ์กระดาษ แม่พิมพ์ดินเหนียว แม่พิมพ์แกะไม้ แม่พิมพ์โลหะ ในส่วนของแม่พิมพ์ธรรมชาตินะคะ วัสดุในธรรมชาติเนี่ยเราสามารถนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์สำหรับพิมพ์ภาพบนกระดาษได้ อย่างเช่น แม่พิมพ์จากก้านกล้วย แม่พิมพ์จากนิ้วมือ แม่พิมพ์จากใบไม้ เวลาที่เราจะพิมพ์ภาพนะคะ อย่างเช่นเรามีใบไม้ลายสวยๆ หรือดอกไม้ที่มีกลีบดอกชัดเจนนะคะ เราก็จะใช้สีโปสเตอร์หรือสีน้ำเนี่ยผสมน้ำพอชุ่มๆ ทาที่แม่พิมพ์ สลับทาได้หลายสีตามใจชอบเลยนะคะ แล้วนำมาพิมพ์ลงบนกระดาษที่เตรียมไว้ กดแม่พิมพ์เบาๆ เมื่อยกขึ้นก็จะได้ภาพพิมพ์จากใบไม้หรือดอกไม้ ที่มีรูปร่างและสีสันสวยงาม